สายเดินทางท่องเที่ยวต้องชอบแน่ๆ วันนี้เรามีกระเป๋า backpack รุ่น Double ของ myescape มาแนะนำนะครับ ดีไซน์ทันสมัยมีให้เลือก 2 สี สีดำและสีเทา มีซิปด้านหน้า 2 ชั้นทำให้สะดวกในการเอาของออกจากด้านหน้าได้โดยตรง วัสดุทำจากโพลีเอสเตอร์ PVC coated กันน้ำได้ หน้ามีตัวล็อกเป็นระบบแม่เหล็ก สามารถขยายความจุเพิ่มขึ้นในแนวตั้งได้ สามารถจุได้ถึง 39 ลิตร น้ำหนัก 1.37 กิโลกรัม ด้านในสามารถใส่แล็ปท็อปได้ขนาด 15.6 นิ้ว พร้อมหุแผ่นรองและโฟมกันกระแทกรอบด้าน มีสายสะพาย support ไหล่ปรับความยาวได้ 40-97 เซนติเมตร ด้านหลังมีสายรัดคันชักเพื่อสวมกับกระเป๋าลากได้พอดี ด้านข้างมีที่ใส่ขวดน้ำ พร้อมกับช่องซิปอเนกประสงค์ทางด้านหลัง เป็นกระเป๋าที่เท่ดูดี มีสไตล์ ถ้าใครสนใจกดได้เลยในตะกร้านะครับ